Pixel 2 โดนเครื่องละ 7,000 ตบนะครับเนี่ย สวัสดีครับทุกคนผมอาร์มนะครับใน channel นี้เนี่ยเราไม่ได้รีวิวมือถือกันบ่อย ผมจะรีวิวก็ต่อเมื่อผมแบบซื้อมือถือใหม่นะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เช่นกัน แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้ซื้อมือถือ flagship นะครับผมซื้อตัว Redmi Note 8 Pro มา ซึ่งราคาประมาณ 7,000 บาท เรื่องมันมีอยู่ว่าผมต้องการมือถือ Android อีกเครื่องหนึ่งเพื่อทำการ test อะไรบางอย่างนะครับ แล้วผมก็หาอันที่มันไม่แพง แล้วก็มาเจอกับเจ้าตัวนี้ ซึ่งเอ้ยราคา affordable มากๆไหนๆผมจะต้องใช้มือถือตัวนี้อยู่แล้ว ผมก็เลยเอามารีวิวซะเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาดูสเปคกันก่อนนะครับสำหรับตัว CPU เนี่ยเป็น CPU 8 core จาก MediaTek รุ่น Helio G90T RAM 6 GB ถึง8 GB นะครับ อันนี้แล้วแต่รุ่นที่จะซื้อสำหรับตัวที่ใช้รีวิวเนี่ยเป็นตัวต่ำสุดนะครับ ก็คือ RAM 6 GB แล้วก็ storage 64 GB สามารถที่จะใส่ SD card เพิ่มความจุได้เองนะครับ แล้วก็ support 2 ซิม กล้องหลังเนี่ยมีถึง 4 ตัวด้วยกัน มีตัว Wide Ultra Wide Macro แล้วก็ Depth Sensor นะครับ ตัว Wide เนี่ยสามารถถ่ายภาพที่ความละเอียดสูงสุดได้ถึง 64 ล้านพิกเซลครับ และสุดท้ายก็คือกล้องหน้าเซลฟี่ Full HD 30 fps ครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเขาจะขายราคานี้เขาจะต้องตัดอะไรบางอย่างใช่ไหม อาจจะต้องเป็นที่จอ เรามาดูที่จอกันนะครับ จอเนี่ยเป็น LCD ธรรมดานะ ไม่ใช่ OLED หรือว่าไม่ใช่จอคุณภาพสูงอะไร แต่ว่าจำนวน DPI หรือว่าจำนวนความละเอียดเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 400 เลยนะ ซึ่งก็ไม่แย่นะครับเนี่ย มี notch หรือว่าติ่งตรงกลางที่เป็นกล้องเซลฟี่นะครับ ก็สามารถเลือกได้ใน setting ว่าจะซ่อน notch หรือว่าไม่ซ่อน อาจจะไม่มี Face ID หรือว่าการสแกนหน้าเพื่อปลดล็อกนะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือด้วย Fingerprint Scanner ที่อยู่ทางด้านหลังเครื่องนะครับ ตำแหน่งก็ดี ปลดล็อกก็เร็ว เอาล่ะ เรามาดูตัว body กันบ้างนะครับ ตัวเฟรมเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าฝาหลังเนี่ยเป็นพลาสติกมันวาวนะครับ คือจับแล้วเนี่ยลายนิ้วมือติดง่ายมาก แต่ว่าตอนที่มันสะอาดสะอาดเนี่ยมันดูสวยงามแล้วก็หรูหรามากๆนะครับ จับแล้วก็ให้สัมผัสที่ดี ไม่ใช่เหมือนกับพลาสติกกระจอกกระจอก กระจกที่จอเนี่ยก็ Gorilla Glass นะครับ ที่ด้านล่างมี Charging Port เป็น USB-C นะครับ สามารถที่จะ Fast Charge ได้ถึง 18 วัตต์ มีลำโพง แล้วก็มี 3.5 มิลลิเมตร Headphone Jack อันนี้ส่วนตัวผมชอบนะ เพราะว่าผมยังใช้ Headphone Jack อยู่นะครับ มันเสียบง่ายดี แต่ว่าแน่นอนสมัยใหม่เขาไปบลูทูธกันหมดแล้ว แต่เครื่องนี้มีให้คุณเลือกทั้ง 2 แบบสำหรับทางด้านขวาเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ก็ค่อนข้างมาตรฐาน ทางด้านบนเนี่ยมีไมโครโฟน แล้วก็มีจุดอินฟราเรดนะครับ เพราะว่าคุณสามารถที่จะใช้มือถือเครื่องนี้เนี่ยเป็นรีโมทแอร์หรือว่ารีโมททีวีได้ด้วย แบตเตอรี่เนี่ยให้มาใหญ่เหมือนกันครับ 4,500 มิลลิแอมป์อซึ่งถือว่าอยู่ใน range ที่สูงนะครับของมือถือในตลาดช่วงนี้ นอกจากนั้นแล้วมือถือเครื่องนี้เนี่ยยังเป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นในท้องตลาดนะครับที่มีการใช้เทคโนโลยีการระบายความร้อนของ GPU ด้วยน้ำนะครับก็คือ Liquid Cooling มันก็จะมาช่วยให้ GPU สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในระยะเวลาที่นานขึ้น เวลาที่เราเล่นเกม 3 มิติหนักๆ อย่างเช่น PUBG Mobile ด้วยเทคโนโลยี Liquid Cooling ของการ์ดจอมากับแบตเตอรี่ก้อนใหญ่แบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้เจ้า Redmi Note 8 Pro เนี่ยเป็นมือถือที่ เหมาะมากๆสำหรับเกมเมอร์ที่ชอบเล่นเกมบน mobile ถ้าเกิดว่าดูจากสเปคที่เราพูดกันมาแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเจ้า Redmi Note 8 Pro เครื่องนี้เนี่ยถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียว มาพูดถึงตัวซอฟต์แวร์กันบ้างดีกว่านะครับณวันนี้ตอนที่ถ่ายทำเนี่ยนะครับยังรัน Android 9 หรือว่า Android Pie อยู่นะครับแต่เขาบอกว่าจะมีการอัปเกรดให้เป็น Android 10 ในอีกไม่ช้า แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ Pure Android นะครับมากับ MIUI ตอนนี้เวอร์ชัน11 ตัวผมเองที่ใช้ Pure Android มาโดยตลอดนะครับพอมาใช้ MIUI ครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่ามันแปลกๆเหมือนกัน แต่ว่าพอใช้ไปนานๆก็รู้สึกเข้าที่เข้าทางนะครับมันก็ใช้ได้ แล้วเขาก็มีธีมให้เลือกหลายธีมนะครับ ถ้าเกิดชอบมินิมอลแบบผมเนี่ยก็สามารถที่จะหาอะไรที่มันถูกใจได้ไม่ยากครับสำหรับใครที่ไม่ชอบซอฟต์แวร์ที่ติดเครื่องมานะครับ ก็สามารถที่จะ uninstall ลบทิ้งได้ไม่ยากนะครับ รวมไปถึงมีเครื่องมือช่วยเหลือเยอะแยะนะครับในการ uninstall อะไรที่ไม่จำเป็นออกไป ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรา customize ดีๆขยันหน่อยนะครับ ก็จะสามารถได้ประสบการณ์ใกล้เคียง Pure Android ได้เหมือนกัน ตอนที่ผมซื้อมือถือเครื่องนี้มาเนี่ยผมไม่ได้ดูเรื่องของสเปคกล้องมันเลยนะครับ เพราะว่า 1 งานที่ผมจะซื้อมาใช้เนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ แล้วผมก็มีมือถือของผมอยู่แล้วในการถ่ายรูป 2 ก็คือผมไม่เชื่อว่ามือถือราคาเท่านี้กล้องมันจะดีขนาดไหน แต่ว่าพอลองมาใช้ดูเนี่ยรู้สึกว่ามันดีเกินคาดนะครับ ด้วย AI ของตัวซอฟต์แวร์ด้วย แล้วก็ด้วยตัวฮาร์ดแวร์ด้วยส่วนหนึ่ง คือตอนแรกจะทำรีวิว ผมก็ลองถ่ายเล่นๆแหละ พอถ่ายไปถ่ายมาแบบเฮ้ยเฮ้ยมันสวยว่ะ เฮ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้ กล้องหลังที่ใช้ได้เนี่ยมี 3 ตัวนะครับ มี Ultra Wide มีตัวธรรมดา แล้วก็มีตัว macro นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น Depth Sensor สำหรับ AI ที่จะใช้ในการเบลอภาพ ที่ผมชอบก็คือสามารถถ่าย macro จากมือถือได้เลยนะครับ เพราะว่ามีตัวเลนส์ macro มากับ AI ที่ช่วยในการประมวลผลด้วยอีกส่วนหนึ่ง ตัว AI ที่ติดมากับกล้องเนี่ยนะครับอาจจะไม่สู้ของ Google หรืออาจจะไม่สู้ของ iPhone นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละครับ สรุปก็คือเรื่องของกล้องเนี่ยเกินความคาดหมายของผมไปเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาภาพมาให้ดูเนี่ยผมดูไม่ออกหรอกว่าถ่ายมาจากมือถือเครื่องละ 7,000 บาท เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ performance นะครับ โดยเฉพาะเวลาเล่นเกมหนักๆ เป็นยังไงใช่ไหมครับ ผมลองเล่นอยู่ 2-3 เกมนะครับ มี Ragnarok Mobile ที่ผมเคยเล่นเป็นประจำในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็มี PUBG Mobile ซึ่งเป็น 3 มิติแบบหนักๆ เลย เรียกได้ว่าเล่นลื่นๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเล่นไป 1 ชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาอะไร แน่นอนว่าเครื่องร้อนนะครับ แต่ว่านั่นก็ปกติอยู่แล้ว ถึงเขาจะมีเทคโนโลยีระบายความร้อนที่ดี ก็ไม่ได้หมายความว่าเครื่องมันจะไม่ร้อน เล่นไปเล่นมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเล่นลื่นกว่ามือถือที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันก็คือ Google Pixel 2 XL ซึ่งเป็น flagship เมื่อ 2 ปีก่อน เฮ้ย เครื่อง 7,000 มันจะมาแรงกว่าเครื่อง 30,000 ได้ยังไงวะ ผมไม่เชื่อเด็ดขาด ผมก็เลยไปลองโหลดตัว benchmark มารันดู พอเริ่มรันไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย ผมอึ้งไปเลยครับ เพราะว่าเจ้าตัว Redmi Note 8 Pro เนี่ยรันเร็วกว่า Pixel 2 XL ของผม แน่นอนแหละครับ พอรันเสร็จแล้วสกอร์ออกมาเนี่ย ก็พบว่า Redmi Note 8 Pro เนี่ยแรงกว่า Google Pixel 2 XL Pixel 2 โดนเครื่องละ 7,000 ตกนะครับเนี่ย โอเคละ Pixel 2 อาจจะเป็นมือถือเก่านะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกมานานขนาดนั้นนะครับ 2 ปีนิดๆเท่านั้นเอง แต่ว่าราคาของ 2 เครื่องนี้เนี่ยแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ที่ Pixel 2 จะเก่าแล้ว ราคาขายตอนนี้ก็ยังเกินหมื่นนะครับ อันนี้ 7,000 นะครับเนี่ย คือผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากจริงๆ กับราคากับคุณภาพของเจ้านี่ แน่นอนว่ามันมีข้อเสียผมหาได้อย่างหนึ่งก็คือว่าลำโพงนะครับ ตัว speaker เนี่ยห่วยมาก เปิดเพลงฟังนี่ ไม่ไหวเลยจริงๆนะครับงั้นแนะนำถ้าเกิดว่าจะฟังเพลงหรือว่าดูหนังเนี่ยต้องต่อหูฟัง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่โอเคสำหรับมือถือที่ราคาขนาดนี้คือราคามันไม่ใช่ 30,000 flagship อะไรขนาดนั้น ดังนั้นนะครับสรุปก็คือโคตรคุ้ม ตอนผมซื้อมาเนี่ยผมไม่ได้คิดว่ามันจะคุ้มอะไรขนาดนี้ แต่ว่าเฮ้ยนี่มันสุดยอดเลยว่ะ ดังนั้นการใช้งานแล้วก็รีวิวครั้งนี้ทำให้ผมกลายมาเป็นผู้ศรัทธาของ Redmi โดยแท้จริง ด้วยราคาน่าคบหาแล้วก็สเปคแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นมือถือเครื่องหลักได้สบายๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่มือถือเครื่องหลัก หามือถือเครื่องที่ 2 ที่ใส่ได้ 2 ซิม หามือถือ Android ไว้เล่นเกมนะครับ ราคามันน่าจับมากๆจริงๆ และนั่นก็คือรีวิว Redmi Note 8 Pro ครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ มีลิงก์อยู่ด้านล่างสามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการสนับสนุนช่องนี้ไปในตัวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนจนกว่าจะเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า สวัสดีครับ